คุณผู้ชมฮะเปิดภาพหน่อยทนายเดชากิติวิทยานันท์นะ
ค่ะ
ทนายคลายทุกข์นี่แหละล่าสุดเห็นบอกว่ามีกระแสข่าวออกมาสิ่งแรกที่อยากจะชี้แจงก่อนเลยคือวันนี้เนี่ยตัวของทนายเดชาเขามีการไลฟ์สดขอเปิดภาพไลฟ์สดแกก่อนได้ไหม
ค่ะ
ภาพไลฟ์สดวันนี้เนี่ยเห็นบอกว่าแกมีการบอกแกได้ข้อมูลจากแหล่งข่าวคาดว่าอาทิตย์หน้ามันจะมีแว่วๆว่าจะออกหมายจับใช่ไหม
ใช่ค่ะ เขาบอกว่าอาทิตย์หน้าเนี่ยอาจจะมีการออกหมายจับจากแหล่งข่าวคนหนึ่งที่มากระซิบบอกทนายเดชาบอกว่าแหล่งข่าวคนนี้เป็นคนดังถ้าเอ่ยชื่อทุกคนจะอ๋อ
ใครอ่ะ
แต่ก็ขอปิดแหล่งข่าวให้หน่อยละกันว่าเขาเป็นใคร
มากระซิบบอกให้จับตาอังคารหน้าจะมีการออกหมายจับ
ใช่ค่ะ
สี่ถึงห้า คน
ค่ะ
ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
และมีการพูดถึงด้วยบอกว่าให้ไปดูรายการลุยชนข่าวของช่องแปดของคุณพุทธนี่แหละ
อืม ค่ะ อืม
บอกดูจากรายการจะเห็นว่ามีคนเกี่ยวพัน สี่ถึงห้า คนเอาแบบนี้นะผมก็ไม่ได้บอกแล้วว่า
ค่ะ
สี่ห้า คนนั้นเป็นใครแล้วก็ทนายเดชาไม่ยอมบอกด้วยจริงๆอยากให้คนที่กระซิบทนายเดชามากระซิบช่องแปดนะได้ไหม
ค่ะ
ว่าจริงๆแล้วคือใครพอเราไปนับนับคน เออมันก็มี สี่ห้า คนหรือเปล่า
ค่ะ
ไม่ได้ไม่ได้บอกเขาผิดนะ
อืม
แต่เขาบอกให้ดูช่องแปดแล้วก็เห็นว่ามี
อืม
สี่ห้า คนเนี่ยพัวพันกันอยู่เปิดทนายเดชาขึ้นมาทนายเดชาบอกว่า สี่ถึงห้า คนนี้อาจจะถูกออกหมายจับแล้วหมายจับน่าจะเกี่ยวข้องกับคดีฉ้อโกง
ค่ะ
ที่เป็นฉ้อโกงแบบเป็นปกติธุระ
อืม
ถามว่าฉ้อโกงแบบเป็นปกติธุระทนายเดชาอธิบายเอาไว้
ค่ะ
บอกว่าฉ้อโกงเป็นปกติธุระคือฉ้อโกงหลายครั้งทำสม่ำเสมอทำแบบที่แย่เยอะแยะเหมือนทำเป็นอาชีพภาษากฎหมายเรียกกันว่าทำเป็นสันดานทำบ่อยพูดแรงเหมือนกันนะ
อืม
ทำบ่อย
ค่ะ
จนเขาบอกมันจะกลายเป็นคดีฟอกเงินแล้วโทษมันต่างกันเอาฟังเสียงตอนไลฟ์สดก่อนฮะ
ค่ะ
ทุกคดีทนายตั้มจะมีความคืบหน้า อาจจะมีการออกหมายจับหมายเรียก อันนี้แหล่งข่าวเขาว่านะ คาดว่าอาทิตย์หน้าเนี่ยมันผู้ที่เกี่ยวข้องก็ประมาณสัก สี่ห้าคน นะอาจจะมีทนายตั้มอาจจะมีบุคคลในครอบครัวใครแล้วแต่ที่เส้นทางเงินอะไรมันไปถึงอะนะ นะไปดูรายการคุณพุทธอภิวรรณเนี่ย ช่องแปดเห็นนะ นะแนวแนวนั้นน่ะพวกนั้นอาจจะโดน ที่คุณพระพุทธอภิวรรณเอามารายงานน่ะที่ว่าทนายตั้มมีคนในครอบครัวคนนั้นคนนี้อะไรพวกนี้ประมาณสี่ห้าคน นะครับอาจจะมีการถูกออกหมายจับหรืออะไรประมาณนี้เขาเขาว่ากันนะ ซึ่งไม่ยืนยัน เพราะอะไรเพราะว่า เออมันมันสอบสวนมานานแล้ว ถ้าอาทิตย์หน้ายังออกหมายเรียกหมายจับไม่ได้เนี่ยแสดงว่าคดีไม่มีมูลแล้ว หลักฐานไม่พอแล้วก็จบจบไปทนายตั้มก็หลุดนะ อันนี้เล่าให้ฟังนะครับ นะครับเล่าให้ฟังนะฮะ เอ่อข้อหาที่น่าจะออกหมายเรียกหมายจับก็น่าจะเป็นลักษณะฉ้อโกงเป็นปกติธุระ นะครับก็คือฉ้อโกงหลายครั้งหลายหน ทำสม่ำเสมอทำทำเยอะแยะนะเป็นเขาเรียกฉ้อโกงเป็นปกติธุระคือทำหลายครั้ง บางคนถามฉ้อโกงเอ่อฉ้อโกงเป็นปกติธุระผู้ที่
นี่ฮะไม่จุกรูใช่ไหมวันนี้
อืม ไม่จุกรู
ล่าสุดวันนี้เราไปเจอตัวมาฮะบอกว่าการที่มีคดีเรื่องฉ้อโกงเป็นปกติธุระแกก็ไม่ได้บอกหรอกนะว่าฉ้อโกงเป็นปกติธุระใครจะไปโดนคดีนี้แต่บอกให้สัปดาห์หน้าจับตาจะมีหมายจับ
ค่ะ อืม ค่ะ อืม
ฉ้อโกงเป็นปกติธุระเห็นบอกโทษมันจะสูงกว่าฉ้อโกงปกติใช่ไหม
ใช่ค่ะ เพราะว่าโทษของเขาเนี่ยก็คือเข้าข่ายเหมือนกับว่าฉ้อโกงอันเป็นปกติธุระเนี่ยเหมือนกับว่าเป็นการฉ้อโกงแบบเป็นอาชีพ และก็อาจจะเข้าข่ายทำความผิดในข้อหาฟอกเงินด้วยค่ะ
โทษจำคุกสิบปีนะฮะถ้าฉ้อโกงปกติที่มาดามอ้อยไปแจ้งไว้ที่ปากช่องเนี่ยก่อนจะโอนคดีมาอันนี้มันโทษสามปีแต่ถ้าเกิดว่าฉ้อโกงที่เป็นปกติธุระคือทำหลายกรรมถูกไหมทำบ่อยๆทำเยอะแยะทำแบบทำเป็นอาชีพเขาบอกทำเป็นอาชีพทำเป็นสันดานถ้าทำแบบนี้ฟอกเงินแล้วโทษสิบปีฮะ
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ
ติดตามสัปดาห์หน้าหมายจับออกแน่
ระงับชั่วคราว
ใช่ อันนี้ก็ต้องไปดูว่าจำนวนครั้งในการหลอกลวง ถ้าหลอกลวงเยอะหลอกลวงคนหลายคนหลายครั้งหลายรูปแบบนะอาจจะเป็นการฉ้อโกงที่ทำเป็นประจำสม่ำเสมอหรือที่กฎหมายเรียกว่าช่อฉ้อโกงเป็นปกติธุระ ทำเป็นอาชีพไปเลยอาชีพฉ้อโกงเลยแบบเนี้ยมันก็จะไปผิดกฎหมายฟอกเงินเพราะว่ามันจะเป็นความผิดมูลฐาน นะครับก็จะมีโทษจำคุกจากเดิมสามปีก็จะเพิ่มอีกฐานความผิดหนึ่งอีกสิบปีรวมเป็นสิบสามปีในมาตราหกสิบของกฎหมายฟอกเงินครับ
ค่ะและอย่างกรณีนี้ล่ะคะอย่างที่เจ๊อ้อยเนี่ยมีการไปแจ้งความแล้วก็ส่งข้อมูลให้ทางตำรวจไปละ
อืม อืม
อ่ะก้อนแรกเจ็ดสิบเอ็ดล้านก้อนที่สอง
ครับ
สามสิบเก้าก้อนที่สาม
อืม
เก้าล้านยังไม่รวมก้อนอื่นๆอีกหลายๆก้อนอันนี้ถือว่ายังไงคะเข้าข่าย
เออ ก็ก็ถ้ามันมีวิธีการหลอกลวงหลายครั้งหลายหนหลายรูปแบบเนี่ยมันก็อาจจะเป็นการกระทำความผิดแบบเป็นสันดานโดยปกติธุระอันนี้ก็อาจจะไปโดนกฎหมายฟอกเงินก็จะโดน คดีฟอกเงินจากสามปีก็บวกไปอีกสิบเป็นสิบสามเพิ่มไปอีกสิบปี แล้วก็ต้องโดนอายัดทรัพย์สินนะครับโดนยึดอายัดทรัพย์สินด้วยทรัพย์สินที่ได้มาจากการกระทำความผิดครับอันนี้ก็ต้องไปดู
อ่ะนี่ฮะคุณผู้ชมทนายแกก็บอกเอาไว้แบบนี้จับตานะเราช่องแปดก็จับอยู่ตลอดเวลาตอนนี้ว่าเมื่อไหร่จะจับใช่ไหม
อืม ค่ะ ค่ะ
จับตาตลอดเลย
อืม
กลับมาตรงนี้คุณผู้ชมฮะประเด็นเรื่องสามสิบเก้าล้านที่ตำรวจพุ่งเป้าวันนี้และเราก็ให้ความสำคัญล่าสุดคนที่ถูกเชื่อมโยงเปิดผังขึ้นมาอีกรอบนึงได้ไหมผังบุคคลเส้นทางเงินจ้างศิลปินจีนนะฮะที่บอกว่ามีสารินีรับสามสิบเก้าล้านมีนุเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
สองคนนี้ถูกเอ่ยชื่อบ่อยมากแล้วล่าสุดวันนี้คนที่ไปเอ่ยชื่ออีกคุณผู้ชมออยศรีฮะเพจนี้เขาก็เกาะติดเหมือนกันออยศรีและผองเผือกเขามีการโพสต์เอาไว้บอกว่า
อืม
นุกับสาก็น่าจะหมายถึงสาลินีเนี่ยแหละ
ค่ะ อืม
มีการเคยพูดถึงกันก่อนหน้านี้บอกเมื่อประมาณสักปีที่แล้วฉันเคยมีการโพสต์เซฮายคุณเอาไว้เป็นในๆแบบที่แค่พวกคุณเนี่ยกับพวกเราก็เก็ตกันว่ามันพูดเรื่องอะไรกัน
ค่ะ อืม
นั่นหมายความว่าถ้าคุณนุและคุณสาไปเอาเงินสามสิบเก้าล้านจากพี่อ้อยคุณก็พอรู้ว่าออยศรีน่าจะมีข้อมูลอะไรอยู่ในมือ
ค่ะ
พอโพสต์แบบนี้เอาละฮะต่อมเราก็ทำงานทันทีเลยแหละ ขยับกันเลยแหละนอกจากนี้โพสต์อีกเอาอันนี้เลยก็ได้ฮะมีโพสต์เหมือนคล้ายๆเป็นไฟล์ข้อมูลอะไรบางอย่าง
ใช่ค่ะ
ยังไงเขาบอกว่ายังไง
ก็คือโพสต์แบบนี้บอกว่าเนี่ยสานุแอนตั้มข้อมูลแบบปี
นี่
สองพันยี่สิบสาม แล้วก็บอกว่าอะไรวะเนี่ย กูจะเป็นลม กูจะเป็นลมจริงๆ ขอไปนอนต่อนะ
ออยอย่าเพิ่งนอน
ค่ะ
ออยสีกลับมาก่อนเพราะอะไรรู้ไหม
ค่ะ
เราก็ไม่ได้นอนเหมือนกันถ้าโพสต์แบบนี้ฮะแล้วก็มีการบอกว่าเนี่ยเป็นไฟล์ข้อมูลต่างๆเราก็ไม่รู้ว่าไฟล์อะไรนะแต่เขาเขียนเอาไว้แล้วก็ปกปิดปกปิดปกปิด
อืม ค่ะ อืม
บอกเป็นข้อมูลที่มีเกี่ยวข้องกับสากับนุ
ค่ะ
กับตั้มสาก็คือสารินี
อืม ค่ะ
คุณผู้ชมล่าสุดวันนี้เปิดภาพออยสีขึ้นมาหน่อยฮะอ่ะเราก็ต้องติดต่อไปคุยกับเขาแหละว่าสุดท้ายภาพนี้มันคืออะไรออยสีบอกกับเราแบบนี้ฮะคือมันมีข้อมูลบางข้อมูลที่อ้าวทำไมเขาต้องคุยกันบนรถอ่ะกลัวใครเห็นหรือว่ายังไงเห็นบอกเป็นข้อมูลลับวันนี้จริงๆคุยบางอย่างออยศรีพูดแบบนี้นะ
ค่ะ อืม
กลัว
อืม
ถ้าเปิดออกมาสู่สาธารณะ
ค่ะ
กลัวความปลอดภัย
อ้าว
อันนี้เขาบอกแบบนี้แต่ผมไม่รู้เรื่อง
ค่ะ
เรื่องอะไรเลยนะ
อืม
ว่าไฟล์มันคือไฟล์อะไรแต่พูดบอกกลัวเรื่องความปลอดภัยพอเห็นข่าวว่ามันมีเงินที่เชื่อมโยงไปสามสิบเก้าล้าน
ค่ะ ค่ะ
โอนไปให้บุคคลที่ชื่อสารินี
อืม
ซึ่งก็ไปเชื่อมโยงกับคนชื่อนุ
อืม
ซึ่งเขาบอกเฮ้ยพอเห็นชื่อนี้ขึ้นมาตามข้อมูลที่เราขึ้นให้คุณผู้ชมดูเนี่ยก็เอ๊ะขึ้นมาเลยว่าเอ๊ะเมื่อปีที่แล้วเคยพูดถึงเรื่องนี้และเขาก็มีข้อมูลอยู่ในมือตามที่โพสต์เอาไว้
ค่ะ อืม
ว่ามีทั้งคนชื่อนุทั้งสารินีถามว่ารายละเอียดข้อมูลมันมีอะไรบ้างวันนี้ออยศรีและผองเผือกบอกว่าเอาตรงๆนะรายละเอียดมันเยอะมากแต่บอกทั้งหมดไม่ได้
อืม
มันเป็นความลับลับถึงขั้นไหนก็ต้องบอกลับถึงขั้นที่บอกอะไรไม่ได้เลย
ค่ะ
บอกปุ๊บรู้ปั๊บแต่บอกได้แค่ว่าถ้าเปิดมีคนหงายแน่ๆ
อืม
และเป็นประโยชน์กับสังคมแน่นอนฟังเสียงออยศรีฮะ
เร็วนี้ทุกคนอาจจะมีโอกาสได้เห็นก็ได้ว่ามันเชื่อมโยงไม่เชื่อมโยงยังไง แต่ว่าไอ้ข้อมูลพวกนี้มีประโยชน์จากมีประโยชน์ที่จะเกี่ยวข้องกับข่าวสารทุกวันนี้อยู่บ้างแน่นอนค่ะ
เร็วๆนี้คือกี่วันครับ
ว้ายอาจจะครึ่งชั่วโมง ไม่ไม่แน่ใจค่ะก็คืออาจจะต้องขอเรียบเรียง
อืม
ไทม์ไลน์อะไรบางอย่างแล้วก็มีการพูดคุยกับฝ่ายนั้นฝ่ายนี้นิดหน่อยคือเราสนใจมาตลอดหลายปีละคนอ่าคนที่เข้ามาพูดคุยกับเราเข้ามาให้ข้อมูลเราเนี่ย
อืม
ในในเบื้องต้นตั้งแต่ที่ผ่านมาทั้งหมดเนี่ยเขารู้อยู่แล้วว่าว่าถ้าเอาข้อมูลมาให้เราเนี่ยเราเรา ถ้าวันหนึ่งใช้ได้เราเราจะมีประโยชน์ต่อเขามีประโยชน์ต่อสังคมอยู่แล้ว
ครับ
เพราะฉะนั้นแล้วสิ่งประโยชน์ประโยชน์ที่เกิดขึ้นเกิดกับประโยชน์สังคมแน่นอนค่ะสำหรับข้อมูลพวกนี้วันที่แปดนี้จะมีขึ้นศาลกับทนายตั้มค่ะ
ครับ ครับ ไปถามเขาเรื่องนี้ไหมครับ
ใน
ไปกระบอกเสียงอะไรอย่างงี้
ก็เดี๋ยวอาจจะถามให้หน่อยแต่เขาไม่คุยด้วยนะสิคะเขาจะไม่ค่อยคุยกับเรา
อืม เป็น
ก็น่าเป็นห่วงค่ะ
ร่วมอาทิตย์แล้ว
ใช่ก็หายไปมันเงียบเกินค่ะแต่ปีที่แล้วเขาก็เงียบนานนะคะ
อืม อืม
แต่ปีที่แล้วเงียบนานเงียบแบบหายไปต่างประเทศแต่ปีนี้ไม่แน่ใจว่าไม่มีพี่อ้อย support แล้วไม่รู้ว่า จะเอ่ออยู่อยู่ในหรืออยู่นอกประเทศคือพี่อ้อยเนี่ยในฐานะที่ เขาเนี่ยเป็นผู้ใหญ่ละแล้วตัวเราเองเราก็สืบเสาะเรื่องพี่อ้อยอยู่มาตลอดตั้งแต่ปีที่แล้วเหมือนกันเราเคยสงสัยในความรวยเขาอยู่ละทีนี้วันนี้เราเห็นแล้วล่ะว่าว่าเขามีเงินจริงๆเขามีเงินโอนไปหาทนายตั้มจริงๆ
อืม
เอ่อเรื่องของพยานหลักฐานเนี่ยส่วนตัวมองว่าการที่เขาเข้าไปแจ้งความถึงขนาดคำว่าฉ้อโกงเนี่ยมันก็ต้องใช้พยานหลักฐานที่เอ่อค่อนข้างแน่น
อืม
ดังนั้นแล้วก็ เชื่อมั่นอย่างเชื่อมั่นอย่างบริสุทธิ์ใจเลยว่าว่ามีโอกาสเป็นไปได้ที่เป็นอย่างที่พี่อ้อยเขาพูดเพราะว่า
ครับ
เอ่อตัวพี่อ้อยเนี่ยเขามีเงินระดับนี้ เขาอยู่ระดับเนี้ยเขาไม่จำเป็นต้องมาเขาทิ้งไปก็ได้เงินตรงเนี้ยแต่อยู่ที่ว่าเขาไม่ได้ให้โดยเสน่หาจริงๆอย่างที่เขาพูด
ครับ
เขาจึงจำเป็นต้อง เอ่อเอาความยุติธรรมให้กับตัวเองเหมือนกันการที่โดนเอาเขาไปพูดถึงแบบนี้คือมองว่าไม่ว่าตัวพี่อ้อยเองเนี่ยค่ะจะจะมีเงินมากมายสักแค่ไหนอะไรก็แล้วแต่เนี่ยมันจะมีบางกลุ่มคนที่พยายามปล่อยข่าวในเรื่องของลักษณะชู้สาวขอตรงนี้ดีกว่าว่าทุกคนมีเกียรติมีศักดิ์ศรีพี่อ้อยก็มีเกียรติมีศักดิ์ศรีเหมือนกันอย่าคิดว่า
อ่านี่ฮะฝากถึงสำหรับคนวิพากษ์วิจารณ์ว่าเอ๊ะมันมีความสัมพันธ์อื่นๆหรือเปล่าซึ่ง
อืม ค่ะ
มาดามอ้อยเขามีสามีนะฮะแล้วเขาก็ยืนยันว่าเหมือนเขาเอ็นดูทนายตั้มในอดีตเนาะ
อืม ค่ะ
ก่อนที่จะแตกหักกัน
อืม
ล่าสุดวันนี้ออยศรีบอกกับผู้สื่อข่าวเอาไว้แล้วโพสต์แบบนี้เลยบอกบอกพี่น้องสื่อมวลชนนะเขามีนัดหมายกับทนายตั้มจะขึ้นศาลวันที่แปดที่จะถึงนี้
ค่ะ
เขามีเป็นคู่ความกับทนายตั้มอยู่ไง
ใช่ค่ะ
และเขาต้องไปขึ้นศาลบอกเผื่อผู้สื่อข่าวจะไปเจอกัน
อืม
ที่ศาลเก้าโมงเช้ากลับมาตรงนี้คุณผู้ชมฮะ
ค่ะ